ฮ่าสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับรายการเกม
ครับ
เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> พบกับรายการ ZoMGamer Channel นะครับ
ซอมเกมเมอร์
วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม
บายครับ
Minecraft
ที่เซิร์ฟบาบาบาไม่รู้
บาบาบานานา
ตอน อี พี นี้เราจะมาทำอะไรกัน
นะ
สร้างบ้านนะครับ
อี พี สร้างบ้าน เออ
อี พี ที่หนึ่งสร้างบ้านโห
กู กูรู้ละ จะเอาชื่อ ชื่อวิดีโอว่าอะไร
ฮะ
สร้างบ้านหาป้อขี้หยัง
เฮ้ย เชีย อย่างแรกคือ เออมาตกแต่งบ้านกันนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว อี พี ที่สองอะไรมาทำอะไร ไม่รู้สินะ
ครับ
อี พี ที่สองชื่อไม่รู้สินะครับ
ก็ไม่รู้สินะ
ขี
โอ้
เราจะมาเริ่ม
สำ สำหรับ Minecraft ของผมนี่จะว่างเปล่าหมดเลยนะครับ โอ้ สำหรับคนที่จะเล่น Texture Pack ของผมได้นี่ก็ต้องมีความชำนาญในทีเดียว เพราะว่าแม่งทุกอย่างด้านล่างไม่มีให้เลย กดตัว E ถึงจะมีให้ มาตอนนี้เลื่อนไปอีกหนึ่งสอง
เฮ้ยดูทำไมไม่ปรับ texture pack ให้พวก พวก พวกที่ดูคลิปเราอยู่ให้ปรับแบบเข้าใจง่ายโห เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจซะ เดี๋ยวเขาก็บ่นอีกโห
นี่ครับ Texture Pack ของผม นี่เลย แนะนำ
เอ็ง
สำหรับสำหรับคนที่เชี่ยวชาญนะครับ
เอาไปทำ
คนที่ไม่เชี่ยวชาญจะวางมั่วได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี
ดิวเองเอา เอา texture pack อะลิงก์อะแปะไว้ทางด้าน description อย่างคุ้มกว่าไหม
ไม่เอาขี้เกียจหา
โอ้โห แต่ละแล้วก็แย่งมาอีกแย่ง
เฮ้ย ทำไมอ่ะ นี่ทำไมหนูผิดอะไรอ่ะ
เคไม้หมด โอเค เออแล้วคุณอยู่ครับกระจกคุณเมื่อไหร่คุณจะแปะเสร็จเหรอครับ
ก็แปดสิบหมดแล้วนี่ครับ
หมดเหรอครับ แล้ววันนี้เหรอครับ เนี่ยเหรอครับ นี่เหรอครับ เนี่ยดูอยู่แหละแหละ
อ่าครับครับ
เฮ้ย คุณมีพวกปะครับ หมดอีกแล้วครับ
โอ้คุณมึงไปทำเองเลยครับ
เออ เออ ไปสปาก่อน เฮ้ย ดูเองไปสปาให้ท่านผู้ชมดูก่อนเป็นไง โอ้โห
ไม่เอาขี้เกียจ
โอ้โห หวัดกินเลย เออ เออ เอาบัวมาสักประมาณสามสิบอัน
เออ
อุ้ย ใครจะได้ล่ะ
เอามาให้เราเอามาให้เราสิบห้าอัน
ครับ โอ้โห ไม่เอาอ่ะ ให้แค่ อ้าว อ้าว เฮ้ย กดไม่ติดอ่ะ อ้าว กดผิด โอเค
อ้าว เฮ้ย อ้าว เฮ้ย มันมาได้ไงวะ
เฮ้ย มันมาได้ยังไงอ่ะ
ตอน ตอนแรกยังไม่มีเลย
อะไรอ่ะ
อ๋อ กด เอฟ หนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เองลองกด เอฟ หนึ่ง ดูดิ ตอนตอน
โอ้โห
พอ พอกด เอฟ หนึ่ง ปุ๊บ มันจะเป็นที่ถ่ายกล้องอ่ะ เออ
รู้
โอ้ แม่งเล่นมาทั้งวันเลยวันนี้กด เอฟ หนึ่ง ไม่รู้ว่า
ลื่นเนาะ มันจะทำให้ลื่น
ไม่ ไม่รู้ว่ากดปุ่มไหนให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ไอ้เหี้ยเอ้ยกู
เอฟหนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ก็เป็นเหมือนเดิม
รู้แล้ว แล้วโปรเทคกูหายไปไหนนี่
เอานั่นนั่นกล่องในกล่องเหรอ
ไม่ใช่ กูวางโปรเทคไว้อะ
แย่แล้วครับ คุณวางไม่ได้เหรอครับ อ้าว อ้าว เออครับ
หิมะมันทับอ่ะ
ใช่เหรอ เฮ้ย หรือ โอเค เราจะมาฆ่าแก
น่าเจอละ เจอละ
แปะ นี่ครับ ผม ผมมีความสามารถพิเศษหนึ่งครับ ตีแกะทีเดียวตายเลยครับ
โอ้พ่อ
จริงนะครับ
พ่อมึงก็ทำได้นะ ถ้าอย่างนั้นนะ
โอ้โห เออ ผมอยากอัพคลิป ดิวดิว อัดคลิปลง YouTube นานปะ
นานนาน แล้วแต่คลิปอะ
มากปะ
แล้วแต่คลิปอะ
นานมากปะ
ไม่รู้อะ
ตอนที่อ่านคุณกายอะ คุณกายตัวจริงปะ
ฮะ อะไรนะ
ตอนที่เองอ่านคุณกายตัวจริงปะ
บอกตรงนี้เลยนะครับ ตอนที่อัดครั้งนั้น คุณกายตัวจริงเงียบผม
พูด พูดได้ปะ
ตัวคุณกายตัวจริง พูดได้ แต่โปรแกรมเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ อัดเสียงคุณกายไม่ติดนะครับ
ทำไมฟีฟ่ามันพูดไม่ค่อยได้ยินนะ
โอ้ฟีฟ่าพูดไม่ฟีทุกคนอะพูดได้หมดอะ แต่โปรแกรมมันเจ๊ง เลยได้ยินแต่เสียงเรา เสียงคนอื่นไม่ได้ยิน
ทำไมเองอัดนานๆดิ อัดนานๆลงเป็นชั่วโมงวะ
อันนานๆเหรอ
ลงเป็นชั่วโมงวะ
อันนานๆ เออ โปรแกรมนี้เดี๋ยวมันจะตัด ตัดให้เลย
เออผมจะ ถ้าเกิดเราตกแต่งบ้านเสร็จแล้วครับ เราจะจบคลิปไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปทำไมครับ คลิปมันนานเกิดจะลง YouTube ได้นะครับ
ไม่รู้ครับ คุณไปเอาลาวามาให้ผมหน่อยครับ
ฮะ
ลาวาสิบอะ อันที่สิบอะ เพราะเดี๋ยวจะมาแลกไอ้นี่ เอามาทำปีก
ซื้อเหรอ
เออ ซื้อดิ
แรกที่ขาย เอ็ม ซี อะ
โอ้ เซิร์ฟนี้ดีมากเลยนะครับ มีไฟฉายด้วยครับ จริงนี่มีไฟฉายที่ขวา
เซิร์ฟเนี่ยโอ้โหคุณเดียวเขา
จุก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 
ให้ผมหาเงินอย่างเดียวแล้วครับสงสัยคุณเดียวเขาขี้เกียจมากครับ
ทำไมอะกูขี้เกียจมีปัญหาอะไรกูไหม
ซื้ออะไรซื้ออะไรลาวาเหรอ
ฮะ มา
ไม่มีลาวา
ไม่มีเหรอเออก็ไม่ต้องละ
ไม่มี
เฮ้ยจึ๊บนี่นะครับเซิร์ฟนี่เกรียนมากเลยครับเหยียบลาวา ฮึบจุ่ม
ไม่ตายนะครับผมเป็นปาฏิหาริย์มากครับ
ไม่เป็นไรเลยครับ ที่จริงถ้าโดนลาวาอื่นก็เป็นแหละแต่นี่เป็นลาวา enchant มันเลยไม่เป็นไร
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เองลองไปลงลาวาที่อื่นนี่ไม่เป็นเมื่อ
เออ
เมื่อกี้กูโดนมาแล้ว
ดิวดิว
ฮะ
แปะเขาจะซื้อนี้เอ้า เฮ้ยยังไม่พอได้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
กูไม่รู้
เออเซิร์ฟนี้ผมรวยที่สุดแล้วครับคนเดียวเขาไม่รวยครับเขาอ่อนไปครับ
เออกูยอมกูมีแค่สิบสองบาท พอพอซื้อไอติมได้แท่งหนึ่งอะ แมกนัมซื้อไม่ได้แมกนัมของคนรวย กูไม่แดกแมกนัมแพงชิบหาย
ตัวจะไปนอนแล้วอ่ะ
จะบอกให้เลยนะครับคนที่แดกแมกนัมอะ ไม่ใช่คนที่ดูดี แต่เป็นคนที่เห็นแก่เงิน เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วจะเป็นคนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับแมกนัม จะกินทำไมไอติมอื่นก็มีกินมึงไม่แดกกันอีดอกทอง
<laughs> ท่านผู้ชมคงเอ้ยจะพูดไม่ไหมว่า เออสงสัย อี พี นี้ไม่มีอะไร ไร้สาระมากเลยครับใช่ไหมครับ
เออก็บอกให้ว่า อี พี นี้เรามาสร้างบ้านกันไงครับ
โอ้สร้างบ้านเกิดจะเสร็จครับสามปีได้ครับ เฮ้ยดูลาวาไม่มีอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ไม่ต้องไงไม่ต้องเอาปีกแล้วเดี๋ยว
ครับ นี่นี่ บอกไอ้มีก่อนปรับด้วยค่ะ
เดี๋ยวก็ หมันไส้
เชียบ
อืม
เราอาจจะจบคลิปกันแล้วนะครับเพราะว่า
นี่ อ้าวทำไมกู แป๊บนึงทำไมกูเฮดไม่ได้
เราเราจะเราจะอะไร
เออ
เออเราจะจบคลิปคลิปคลิปอะไรวะคลิปอะไรวะรายการอะไรวะ
ซอมเกมเมอร์
การไอ้ซอฟเกมเมอร์นะครับโห ตอนแรกผมก็ไม่รู้ชื่อตอนแรกเขาไม่รู้ชื่อรายการนี้นะเขาอ่านข้างล่างไง
แขกรับเชิญของเราก็คือ
ได้ครับ
ไอ้เหี้ยแล้วกูก็เพิ่งมาบอกเนี่ยนะแทนที่จะบอกตั้งนานไอ้เหี้ยเอ้ย เย็ดเด้ลืมแนะนำ
โอเค
ไอ้กาย เออคุณกายเข้าบ้าน
โอเค
เออคุณกายมา
เดี๋ยวไม่ใช้ไฟฉายอ่ะขอใช้ไฟฉายก่อน
ใช้ทำไมกูวางท็อตก็จบ
นี่ อุ้ย เฮ้ยขออยากได้เพชรว่ะเอามาครับ
มึงจะคราฟอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเขารวยไม่เหรอ เขาได้ซื้อเพชรมานะหกสิบสี่อัน
ซื้อมาทำไมกูซื้อมาแล้ว
เขาเขาจะคราฟเป็นอันนั้น โดเพชรครับโดเพชร หนึ่งสอง
เฮ้ยมึงคราฟอะไร
โด ครับที่ขุด แล้วก็หนึ่งสองสาม แล้วก็ที่ขุดแล้วก็ผัวแค่นั้นเอง
โอ้ยเหี้ย มึงมึงใช้เปลืองมากเลยนะกูจะบอกให้
นิดเดียวเอง
มึงไม่ใช่มึงไม่ช่วยกูทำบ้านมึงยังมาเอาของกูไป
โอ้ช่วยหาเงินก็พอแล้ว
นี่นะครับคุณดูเลยนะครับไอคนที่ชื่อ H A A A R D เนี่ยนะครับ มันเป็นคนที่เหี้ยที่สุดเลยนะครับใครที่ใช้ skin นี้อ้ยู่ใครที่ใช้
โอ
skin นี้อยู่ขอให้รีบเปลี่ยนเลยนะครับเพราะเป็น skin ที่ขี้งก เฮ้ยปั้นเอ้ยฟีฟ่าเอ้ยไม่ใช่ไหนไหน
เฮ้ยเดี๋ยว What
ไหนไหนเอ็งรู้จักเอ็งรู้จักยิ่งลักษณ์ไหม
What รู้จัก
อันอันนี้ไม่ได้เอาออกเอาออกสื่อนะครับอันนี้เป็นคำถามทายเล่นๆนะครับสำหรับคนที่ ก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่าคุณรู้จักยิ่งลักษณ์ไหมครับ
รู้จัก
คุณรู้ไหมครับยิ่งลักษณ์เป็นยักษ์ประเภทไหนครับ
ไม่รู้
เอ้ยตอบมาก่อนสักอันสักอัน
<laughs> ไม่รู้เอาดีๆนะ เอา
เป็น
ครับตั้งมาทำไม
เป็นยักษ์เป็นยักษ์อะไรรู้ไหมครับคุณ เป็นยักษ์ลิง
ลิงอะไร
ยักษ์
ลิงอะไร
ยักษ์ลิงยิ่งลักษณ์
เรื่องจริง
โอ้ เงียบกันทั้ง
คนในโรงเรียนเดี๋ยวรู้ยังว่าดิวอัดคลิป
รู้แล้วรู้แค่คนสองคนนะ
เขาได้เขาเขาเข้าไปดูอะ
ไม่รู้ดิ ช่างแม่มัน
เฮ้ยเพชรเพชรเหลือสามสิบสี่อันนะเว้ย
มึงเอาไปทำอะไรตั้งนานเนี่ย
ครับเอา
อ่ะทำอะไรต่อดี
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายดิว ปิด
ไม่ปิด
เออมันยังไม่จบอีกเหรอ
เออ
เอา
ป้าไปเล่นต่อวะ
โอ้โหนะครับต้องจำเอาไว้ครับดิวเขาไม่อยาก จะมันอยากเล่นครับ จบเลยไหม จบแบบท่าสวยๆดิวดิวจบแบบท่าแบบ
เฮ้ยถ้าเรารอมันต้องเงี้ยอ้าว้
เย เย้
อ่ะสำหรับวันนี้ก็
คลิป
ก็ก็ก็ อ่ะแป๊บนึงขอแป๊บนึง
เฮือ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  เออเออเออ
เดี๋ยวผมจะเปิดไลฟ์ให้ฟังนะครับ
เออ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 
เฮ้ยเงียบๆก่อน
เออ ตึก ตึก อ่ะก็ขอจบ อ่า เดี๋ยวไปยังเนี่ย
ยังแป๊บนึง โอเค
อุ้ยอุ้ยดาบเพชรเราปึ๊บ
สำหรับวันนี้ ก็จบเพลง เอ้ย จบคลิปด้วยเพลงนี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
วู้ฮู้
จบยัง
ยัง
โอ้โห มันยังหลับไม่พออีก
ยา
เอ้ยดูเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อแล้ว อย่า อย่า
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันมีรูรู <laughs> บ๊ายบายครับ